สวัสดีครับมาอยู่กับ Channel Omega นะครับผมวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการตีบวกนะครับผมกับเกม Blade and Soul Revolution นะครับผมเกมมือถือนะครับผม เรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับผมอาวุธนะครับผมซึ่ง อาวุธมีระดับทั่วไปนะครับผมทั่วไปแล้วก็ระดับหายากแล้วก็ระดับวีรชน แล้วก็ระดับตำนานนะครับผมระดับทั่วไปจะเป็นสีเขียวนะครับผมจะไม่นิยมใช้กันนะครับผมจะใช้ระดับสีฟ้านะครับระดับหายากนะครับในช่วงนี้นะครับ ส่วนระดับวีรชนนะครับตอนนี้น่าจะเป็นการสุ่มกล่องนะครับผม อืม ซึ่งการตีบวกนะครับผม จะทำยังไงให้ตีบวกสูงๆนะครับผม ให้เป็นจากสีแดงๆแล้วก็ให้มันเพิ่มขึ้นไปนะครับผม เช่นผมจะยกตัวอย่างนะครับผมการตีบวกแหวน นะครับผมแหวนชิ้นนี้บวกแปดนะครับผมซึ่งมันเป็นสีแดงแล้วนะครับผมไม่สามารถ ตีบวกได้อีกหรือว่ามันล้มเหลวหรือว่ามันชำรุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการให้มัน ตีบวกแปดขึ้นไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธี ให้ดูนะครับผม อันดับแรกเราเลยแล้วก็ไปที่กองไฟก่อนเลยนะครับผม แล้วเราก็ตีบวกนะครับผม ซึ่งอันบวกแปดนะครับผมจะไม่สามารถตีบวกได้นะครับผมเพราะเพราะมันขึ้นระดับชำรุดหรือว่าสีแดงนะครับผมโดยเราก็ต้องหา อาวุธหรืออุปกรณ์ในประเภทเดียวกันนะครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่แหวนระดับบวกแปดนะครับผม เป็นระดับหายากหรือระดับสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะครับผมโดยเราใช้แหวนนะครับผมซึ่งเป็นอุปกรณ์ประเภทเดียวกันด้วยนะครับผมในการตีบวกกันก่อนนะครับ เราโดยนำแหวน หาแหวนอีกอันมานะครับผมมาตีบวกก่อน นะครับผม ซึ่งบวกแปดนะครับผม เราต้องหาอุปกรณ์ที่ตีบวก ประมาณ บวกห้าขึ้นไปนะครับผมสามารถนำอุปกรณ์ชิ้นนั้นมาซ่อมได้นะครับผม อันนี้บวกเจ็ดแล้วนะครับผม บวกแปดแล้วนะครับผม อ่า บวกแปดนะครับผม ซึ่งบวกแปดแล้วก็ ตีบวกแล้วไม่ติดนะครับผม เป็นบวกเก้าบวกสิบนะครับผม โดยให้เราทำการ ซ่อมนะครับผม เราโดยเอาแหวน ที่บวกเยอะๆนะครับผม บวกเก้า อันนี้ที่มันชำรุดแล้วนะครับผม มาเอาบวกแปดที่ชำรุดนะครับผม มาซ่อม หรือ นำอุปกรณ์ที่บวก บวกห้า หรือว่าบวกเจ็ดนะครับผม เพราะ ถ้ายิ่งบวกยิ่งสูงนะครับ หรือระดับใกล้เคียงกันเปอร์เซ็นต์การ การซ่อมสำเร็จจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับผม อันนี้คืออัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือซ่อมแล้วก็ จะได้ สำเร็จแน่นอนนะครับผม เมื่ออุปกรณ์ที่เราซ่อมแล้วนะครับผม ตัวอุปกรณ์ที่เป็นบวกเก้าเนี่ยนะครับผม สามารถตีบวกได้แล้วนะครับผม จากอุปกรณ์ที่ชำรุดแล้วนะครับผม ให้มาเป็น เพื่อจะให้บวกต่อขึ้นไปนะครับผม อันนี้ล้มเหลวนะครับผม อ่า มันก็ได้แค่บวกเก้านะครับ คืออุปกรณ์ตรงนี้นะครับผมสามารถ ทำได้ทุกอุปกรณ์นะครับผม เช่นอาวุธชิ้นนี้นะครับผม ให้ทำการเราอยากบวกสิบสี่ สิบห้า หรือว่าบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม แต่การ อัตราการตีบวกมันจะน้อยลงนะครับผม โดยเราสามารถ เนี่ยนะครับ เช่นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม อาวุธบวกสิบสามนะครับผม เราต้องหาอุปกรณ์ที่ลบ ลง ห้านะครับผม เช่นบวกแปดขึ้นไปนะครับผม อันนี้เช่นผมเอาบวกสิบเอ็ดนะครับผม ถ้าซ่อมมันจะอยู่ที่อัตรา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ซ่อมนะครับผม ผมจะเอาอุปกรณ์มา ตีบวก นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์อาวุธมาตีบวกนะครับ เพื่อจะซ่อมตัวที่สิบ อ่า บวกสิบเอ็ด ถ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ ลบห้าลงไปก็เหลือประมาณ ติดบวกหก บวกเจ็ด ขึ้นไปนะครับผม อันนี้ก็ล้มเหลวเลยนะครับผม อ่า ถ้าบวกห้านี่เอาไปซ่อมบวกสิบเอ็ดไม่ได้นะครับผม เพราะมัน มันน้อยกว่า มัน ลบ เยอะกว่าห้านะครับผม อันนี้นะครับผม อันนี้ไม่น่าจะเอาไปซ่อมบวกสิบเอ็ดได้นะครับ หรือว่าได้ ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะตีอันนะครับผม นี่นะครับผมบวกเจ็ดขึ้นไปแล้วนะครับผมอันนี้สามารถเอาไปซ่อมได้แล้วนะครับ อ่า เก้าแล้วนะครับถ้าอุปกรณ์ชิ้นไหนที่บวกสูงๆนะครับผม แนะนำเอาไป ซ่อมอุปกรณ์ที่ บวกเยอะๆนะครับผม ถ้าบวกเก้าเนี่ยไป ซ่อมบวกสิบสามได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะนำอุปกรณ์ไปซ่อมกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมบวกสิบสามดูเห็นเห็นไหมครับมันจะมีบวกเก้าเข้ามานะครับผม แต่อยู่ในอัตราที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเรา กดหรือว่า ซ่อมนะครับผมอัตราสำเร็จจะน้อยมากนะครับผมโดยให้ถ้าเอาอุปกรณ์ บวกเก้าประมาณสักสองชิ้นนะครับผมจะเพิ่มอัตราประมาณสองเท่านะครับผม เช่นอันนี้ผม เอาสิบเอ็ดเข้าไปด้วยตรงนี้มันจะเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คืออัตรา ซ่อมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราผมจะทำการซ่อม อันที่บวกสิบเอ็ดนะครับผมอ๋อมันจะมีบวกหกด้วยนะครับผม อ่ามันจะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมจะใส่บวกเจ็ดไปด้วยจะได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อัตราน้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่เอานะครับผมจะเอาบวกเก้านะครับ บวกเก้า ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม จะเอาบวกเก้านะครับผม ไป ซ่อมกับสิบเอ็ดนะครับผมเขาเอาแบบอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดีกว่านะครับผมแต่แต่แนะนำนะครับผมไปซ่อม ในอัตราที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับผมถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แนะนำไป อุปกรณ์ที่สูงนะครับผม ชิ้นนี้นะครับผม ปึ๊บมันจะได้เก้าสิบสอง ปึ๊บ อืมสิบเอ็ดมันจะซ่อมดีไหมเนี่ย ถ้าอันนี้เจ็ดสิบถ้าใช้อันนี้อันเดียว อ่าเดี๋ยวผมจะซ่อมอันนี้นะครับผมในอัตรา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับผมจะสำเร็จแล้วนะครับผม แล้วเรานำอุปกรณ์ ชิ้นนี้นะครับผม จากการซ่อมแล้วสามารถตีบวกได้นะครับผมจะใช้ลองใช้อันนี้นะครับผม ดูนะครับผมอ๋อมันใช้ใช้ ใช้เงิน หกหมื่น นะครับผม เราใช้อันนี้ดีกว่าเพราะนี้มันตีได้นะครับ เราจะลองตีดูนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับผมในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีเลย ล้มเหลวนะครับผม เพราะตรงนี้ ตียากนะครับค่อนข้างยากนะครับผมถ้าตีติดก็ดวงดีนะครับผม อ๋อเงินหมดนะครับผม ผมตีบวกจนเงินหมดเลย อ่ามา วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมวิธีการตีบวกนะครับผม โดย นำอุปกรณ์ที่ชำรุดแล้วแล้วแล้วนำกลับมาซ่อมนะครับผม เมื่อซ่อมเสร็จแล้วเราก็สามารถตีบวกขึ้นไปอีกนะครับผมแต่พอดีผมตีบวกแล้วก็ มันชำรุดหรือว่าล้มเหลวนะครับผม แล้วเราต้องเอานำอุปกรณ์ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมมาซ่อมกับชิ้นนี้เรื่อยๆนะครับผมเพื่อจะตีให้มันตีบวกขึ้นไปอีกเพื่อจะไปนำไปซ่อมกับอุปกรณ์ที่สูงกว่านะครับผม อ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมให้อุปกรณ์เราสูงขึ้นนะครับผมและ ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อ ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับผมเช่นการเก็บเวลนะครับผมและก็วิธีการลงดัมนะครับผม อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ